ถัง
ถ้วย
กะละมัง
ไม่มีใคร challenge เว้ยเสียวเว้ย
ขัน
น้ำ
โอ่ง
ถ้ามังกรกูตบเลยนะ
สระน้ำ
เฮ้ยมีน้ำมาภาษามา
น้ำ
สระน้ำ
สาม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 
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วกับครอบครัวตัวยุ่งนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรครับ
คำต้องเชื่อมครับ
คำต้องเชื่อมนะกำลังเป็นกระแสเป็นไวรัลกันอยู่เลยตอนนี้นะครับพวกเราอยากจะลองเล่นกันดูบ้างนะวันนี้ผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วนะวันนี้เดี๋ยวผมเป็นกรรมการดูนะว่าฝีมือผู้เข้าแข่งขันจะมีความสามารถแค่ไหนนะเล่นกันสี่รอบนะเดี๋ยวเราจะให้เริ่มจากพี่ต้อมเลยนะคนแรกพี่ต้อมขอคำนามหนึ่งคำครับมาพระพระ
หัวโล้น
เฮ้ยทางนี้เนี่ย
เอาไปทางนู้นเหรอ
เอาไปทางไหน
เอาไปทางนู้น
เอาทางนี้อ่าพระแล้วอะไรครับ
กุฏิ
กุฏิ
วัด
สถานที่
ผ้าเหลือง
challenge challenge
เดี๋ยวใครจะ challenge ใคร challenge
ผม challenge
challenge ว่าอะไรครับ
สถานที่กับผ้าเหลืองเกี่ยวกันยังไง
มันมันเชื่อมกันยังไงครับ
ต้องอธิบายให้ได้
โน้มน้าวครับโน้มน้าวครับต้องโน้มน้าวเขาครับ
มันที่พระใส่ไง
และสถานที่เขาไม่ได้ระบุว่าที่ไหนไง
ที่วัดเลย
สถานที่เฉยๆนะเพราะอะไรครับถึง challenge อ่ะ
เพราะว่าผ้าเหลืองเนี่ยกับสถานที่มันแตกกันคือสถานที่คือสถานที่ที่แบบมีคนไปอยู่อาศัย หรือว่าเป็นสถานที่ที่แบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่อยู่ อันนี้คือผ้าเหลือง
เอาละเอาละโหวตกันเลยอ้าวใครว่าสถานที่กับผ้าเหลืองเชื่อมกันยกมือครับตายนะครับ น้องตีได้คะแนนไปสองคะแนนนะครับอ่าตะกุกตะกักหน่อยนะเพิ่งเคยเล่นเหมือนกันน้องอ้อเริ่มคำนาม
หม้อข้าว
หม้อข้าว
มะลิ
ฟืนไร่นา
ยาย
ควาย
ยายกับควายมาอะไรฮะ
วัว
วัว
กระทิง
ป่า
ทะเล
ฉลาม
หาดทราย
เมล็ด
น้
สามยังวะเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ทะเลไหมอันนี้น้ำเฮ้ยได้อยู่ไหมเอ้า
น้ำไม่ใช่
ไม่ได้แล้วครับตายครับห้ามเออครับห้ามอุทานครับห้ามอุทานนะฮะตายนะฮะตายนะรอบนี้สองคนนี้ได้ไปคนละหนึ่งคะแนนก่อนนะครับ มาหาผู้ชนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทีนี้ใครจะชนะนะครับ
รถยนต์
ำมอเตอร์ไซค์
สิบล้อ
สี่ล้อ
สี่ล้อ
ตายครับ
สิบล้อ
สี่ล้อ
มีคำว่าล้อซ้ำนะเรียบร้อยแล้วอ๋อได้ไปสามคะแนนนะครับในรอบนี้ โอ้โหเฉียบเฉียบ อ่าเปิดป้ายมาเหมือนเดิมเปิดป้ายมาเปิดป้ายมาตายน้ำตื้นนะไอคนนี้ตื้นไม่เท่าไหร่คนนี้ฮะเออนะ ห้ามเออห้ามเออห้ามห้ามอุทานห้ามอุทานเลยเมื่อกี้จบที่ใครจบที่อ้อยใช่ไหมอ่ะน้องตีเริ่มคำนามหนึ่งคำครับ
สุนัข
เชือก ข้าว
มะลิ
ถุง
หม้อ
หมดเวลาแล้ว
ถ้วย
ชาม
ช้อน
ตะเกียบ ก๋วยเตี๋ยว
เส้น
ผัก
น้ำซุป
ตายครับ กระมุบกระมิบกระมุบกระมิบอยู่
ไม่ไม่ไปใช่ไหมผมไม่ไป
เออหัวไม่วิ่งเลยนะอ่าพี่ต้อมตายนะฮะ กลับมาเริ่มที่น้องอ้อครับคำนามครับหนึ่งคำ
พัดลม
เย็น
หืม เย็นเป็นคำนามป่าวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอขออีฟแป๊บหนึ่งนะฮะกรรมการขอเช็คหน่อยนะครับเย็นเป็นคำนามไหมฮะ
ต้องความเย็นเปล่า
ใช่จะพูดความเย็นแหละแต่ว่าเย็นไปก่อน
ต้องความเย็น
อ่าเย็นไม่ใช่คำนามนะครับตายนะฮะมันต้องยามเย็นอะไรอย่างนี้อ่าแหมพัดลมเย็นกะเอาง่ายเลย <laughs> อ่ารอบนี้น้องอ้อกับคุณน้อยได้ไปคนละหนึ่งคะแนนก่อนนะครับมาหาพูดชิงที่หนึ่งอ้าวคำนามหนึ่งคำครับ
ภูเขา
อุ้ยไปไกลแล้ว
ต้นไม้
เขียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่คำนามครับ
สีเขียว
มันจะมีคำว่าสีน้ำหน้า
เขียวโอ้
ตายครับรอบนี้น้องอ้อชนะอีกแล้ว โอ้โห
ตั้มให้เข้ารอบของเขาได้ป่ะ
ได้สองรอบมันก็ตาย
เราอย่าบอกนะว่าเราจบจากที่ไหนกันมานะ
เสียชื่อ
เสียชื่อสถาบันหมดเลยเอาเอามาเริ่มจากคนที่ตายบ่อยให้ก่อนเลยดีกว่ามามาตายบ่อยกว่าเพื่อนเลยมาเริ่มคำนามหนึ่งคำครับ
เสือ
กระทิง
สิงโต
ม้าน้
ไม่มีใคร challenge นะฮะ
ำแมว
หมา
คน เกิดแล้วครับ
หมดเวลาครับ โอ้โห เชื่อมไปได้เยอะเลยคนอ่ะคนกับรถกับอะไรก็เชื่อมไปเลยนะฮะโอ้ยตายตายตายมาครับกลับมาที่พี่ต้อมครับคำนามครับหนึ่งคำ
อะไรก็ได้
ปลา
น้ำ
น้ำซ้ำนะครับซ้ำไปแล้วน้ำออกไปแล้วนะฮะรอบนี้ <laughs> ตายนะ
ม้าน้ำ
น้
เอ่อรอบนี้พี่ต้อมกับน้องตีได้ไปคนละหนึ่งคะแนนก่อนนะครับ มาชิงกันครับว่าใครจะได้สามคะแนนอ้าวคำนามหนึ่งคำครับ
เก้าอี้
คน
สามครับ
คน
คน
เออคนเพิ่งออกไป เออรอบนี้น้องตีได้ไปสามคะแนนนะครับ เกม
โต๊ะไปอย่างเงี้ย
เออ ไปคน
ไม่ได้ยินเลย
คนซ้ำซะงั้นอ้าวคำนามหนึ่งคำครับคุณน้อยครับ
โต๊ะ คน
สัตว์
สิ่งของ
อือหือ
วาดภาพ
มันเป็นคำนามเหรอวะเดี๋ยวขออีกก่อนนะ วาดเนี่ยคือคำอาการ
เออไม่ใช่
ต้องตอบว่าภาพรูปภาพนี่ครับวาดคือ คือการกระทำแบบนี้ฮะเออ เออตายฮะตายฮะตายฮะยอมรับเลยฮะตายครับ พี่ต้อมมาหนึ่งคำ
ไฟ
ไฟ
ฟืน
ฟืน
เพลิง
เพลิง
ไม่
แก๊ส
ถัง
ถ้วย
กะละมัง
ไม่มีใคร challenge เว้ย
ขัน
เสียวเว้ย
น้
โอ่ง
ถ้ามังกรกูตบเลยนะ
สระน้
เฮ้ยมีน้ำมาภาษามา
ำน้
ำสระน้
สาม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 เออรอบนี้พี่ต้อมกับน้องออสได้ไปคนละหนึ่งคะแนนก่อนนะ เอาชิงกันทีนี้มาคำนามหนึ่งคำใกล้ๆกันเลยจ้อๆเลยมาเกมเร็วทีนี้
ำนม
คน
คนไม่ใช่นามนะฮะคนอ่ะอ่าพี่ต้อมชนะครับ เออได้สามคะแนนนะฮะรอบนี้เออ อย่าไปยุ่งกับเขา นมก็อาจจะเป็นอกเป็นอก
ไม่ไม่ใช่
กล้ามเนื้อได้หมดนะครับเพราะว่านม reset นะครับ reset reset คำใหม่นะอ้าวน้องอ้อคำนามหนึ่งคำครับ
กระเป๋า
กระเป๋า
แบรนด์เนม
คน
ว่าคนมาบ่อยนะเนี่ยเอาเร็วๆจะหมดเวลาแล้ว
เดิน
อ่า
วิ่ง
หยุด
ตั้งแต่เดินกับวิ่งแล้วมันคำนามไหม
สนาม
ยังไม่มีใครท้วงนะฮะอ้าวมา
บอล
หญ้า
บาส
กง
อะไรนะ
อะไร
ใครใคร challenge ครับอ่ะ challenge ครับพี่ต้อม challenge ครับอ่าอะไรครับครับเมื่อกี้อะไรนะ
กง
กงกับอะไรนะอันนี้อะไรบาส
บาส
บาสกับกงกงแบบไหนฮะ กงสี่เหลี่ยม
เออกงเนี่ยบอลน่ะเตะบอลเข้าโกโก
โอ้ อันนี้มันบาสนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรให้ทางนี้พูดก่อน challenge ก่อนมันไม่เชื่อมกันเพราะอะไรครับ
ไม่เชื่อมครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่ากงเนี่ยมันเป็นเตะบอลอันนี้เขาบาสต้องเป็นกลมๆเป็นห่วง
อ่าทางนี้คิดว่าเชื่อมเพราะอะไรฮะ
ต้องต้องต้องลงน้ำให้ได้
โน้มน้าวเขาเนี่ยเดี๋ยวเขารอโหวตให้อยู่
บาสลูกกลมๆเหมือนบอลใช่ไหมครับแล้วกงไว้
ดูดิดูดิดูดิ สีข้างถลอกแล้วฮะอันนี้เขาเรียกว่าแถอ้าวใครว่าคำนี้เชื่อมยกมือเห็นไหมก็บอกแล้วไม่ต้อง challenge
ต้องใช้ว่าเราเล่นในสนามกงอ่ะมันมีสนามกงอยู่
เออ ให้เหตุผลไม่ดีก็ตายนะ
เล่นในในร่มเออ
กลางแจ้งเลยแต่มันก็มีกรงล้อมรอบไงก็เป็นกำแพงไงกรรมการก็ย่ำเขี้ยวอยู่บอกไม่ได้ เอาไม่เป็นไรรอบนี้พี่ต้อมได้ไปสองคะแนน challenge นะฮะอ่ามาเริ่มที่พี่ต้อมเลยครับมาคำนามหนึ่งคำครับ
กิน
ฮะตายครับ กินไม่ใช่คำนามนะ
ตายเลย
ตาย เพิ่ง challenge มาตายซะแล้วนะเดี๋ยวขอกรรมการเช็คอีกทีนึง
กิริยา
เป็นกิริยานะฮะนี่ฮะมีหลักฐานชัดเจนนะอ่าโอเคมันเป็นการกระทำอ่ะที่แบบคำนามก็เอาง่ายๆคำนามที่มันต้องเป็นแบบสิ่งของเอาง่ายๆอ่ะนะโอเคพร้อมไป
ไม้กวาด
ไม้กวาด
ถูพื้น
ถูพื้น ถูพื้นเนี่ยมันคำนามไหม
เช็ค
เช็คเช็คเช็คกรรมการก็โง่ภาษาไทยซะด้วย เป็น verb ทีฟนะครับเป็นการถูเป็นการกระทำนะครับ นะเห็นไหมฮะเออมันไม่ใช่คำนามนะคืออาการที่การว่าถูอย่างนี้นะโอ้ตาย
ต้องต้องบอกว่าการถูพื้น
ต้องบอกว่าการถูพื้นนี่
แม่ก็ได้
แม่ก็ได้หรือหรือที่ตัดผมอ่ะแล้วแต่ไม่เป็นไรอ่ะก็เหลืออยู่สองคนก็เป็นน้องออกับน้องตีได้เป็นหนึ่งคะแนนก่อนนะครับและนี้ออชนะก็เป็นสามคะแนนนะครับ เราเล่นกันแบบทุลักทุเลมากเลยนะผู้ชม ต้องบอกก่อนนี้คือครั้งแรกที่เล่นเกมแบบนี้นะไม่ได้ซ้อมด้วยรอบสุดท้ายกันไม่รู้กี่รอบแล้วรอบนี้รอบสุดท้ายนะเออเดี๋ยวคะแนนน้อยสุดได้วิ่งรอบสนามนะผู้ชมนะได้วิ่งรอบสนามอ่ะเดี๋ยวให้น้องตีเริ่มก่อนนะครับคำนามหนึ่งคำครับ
พ่อ
พ่อ
แม่
ตา
ปู่
ย่า
ลูก
เหลน
กลุ่มคน
หลาน
หมดเวลา
พี่ไงคุณบอก พี่หมดเวลาเลยเหรอ
มันมีเวลาอยู่ครับโอ้โหของเยอะแยะที่หลานจะเล่นน่ะเปิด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 เลยเปิดตัว X มาโอเค เคยชนะกับเขาบ้างยังฮะ พี่ต้อมครับคำนามหนึ่งคำครับ ยังติดลมอยู่อ่ะให้โอกาสคำนามครับ
โต๊ะ
เก้าอี้
คน
คอม
เฮ้ยคนซ้ำนะครับ คนซ้ำนะครับคนไปแล้วนะรอบรอบนี้เนี่ยรอบที่เล่นเมื่อกี้เนี่ยคนซ้ำไปแล้วนะ
ใช่
ซ้ำไปแล้ว
ไงกลุ่มคน
ซ้ำนะเออ
กลุ่มคน
คน
เอารอบนี้พี่ต้อมกับน้องอ้อได้ไปคนหนึ่งคะแนนก่อนนะครับ เนี่ยกรรมการก็เกือบไม่ทันเหมือนกันแหละจำยากจริงเลยอ้าวน้องอ้อคำนามหนึ่งคำครับ
โคมไฟ
สว่าง
มันไม่ใช่คำนามนะ เออตายตายง่ายจริงๆเลยเป็นน้องอ้อชนะนะครับได้สามคะแนน นะ
โคมไฟกับปลั๊ก
โคมไฟปลั๊กสามตาอะไรแบบนี้นะเยอะแยะไปหมดเลย
ต้องบอกความสว่าง
เออความสว่างไงได้เรามาสรุปคะแนนกันครับหน้าจอขึ้นเลยฟึบ นะตามนี้เลยนะ ใครแพ้ครับผู้ชมยกมือ
ยอมรับครับ
เตรียมตัวมอบนะเดี๋ยวเตรียมตัวมอบถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะคลิปแบบบ้าๆปัญญาอ่อนแบบนี้ เราเพิ่งเคยเล่นนะครับเราเพิ่งเคยเล่นจริงๆต้องบอกแบบนี้นะฮะแต่ไม่ต้องถามนะครับว่าเราจบเรียนจบจากที่ไหนนะคำถามเรายังจำไม่ได้เลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะครับตอนนี้ยอด subscribe เราเท่าไหร่แล้วนะครับน้องอ๋อ
หนึ่งหมื่นกว่าคน
หนึ่งหมื่นกว่าแล้วนะครับขึ้นหลักหนึ่งหมื่นแล้วขอขอบคุณทุกคนที่ subscribe ให้เรามากๆเลยนะครับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครอบครัวตัวยุ่ง